สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์เข้าสู่กลางเดือนละตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน10 กันยายนถึง 16 กันยายนนะครับ เป็นสัปดาห์เข้าสู่กลางเดือนแล้ว เราก็มาดูกันว่าสัปดาห์สุดสิ้นเดือนนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยแล้วกันนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันคลิปนี้จะเป็นของชาววันอาทิตย์และชาววันจันทร์ดูซิว่า 16 กันยายนนี้ ใครจะมีโชคลาภบ้างอ่ะเรามาดูกัน ชาววันอาทิตย์ก่อนนะตั้งจิตพร้อมกันครับ สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจอะไรบางอย่าง ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มคิดหลาย ๆ เรื่องด้วย ใช้คำคำนี้เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องทำต่อนะครับ แบบไม่อยากทำอ่ะ รู้สึกว่าเหมือนโดนบังคับ แต่คุณก็ต้องทำนะ มันคือหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องอยู่คนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนสู้อะไรบางอย่างเนี่ยก็ต้องสู้ต่อนะ ใช้คำนี้เลยยังไงก็สู้ต่อนะครับผมแล้วก็คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆ คิดเรื่องการเงินรวมทั้งการลงทุนหวังผลกำไรมหาศาล ด้วยเช่นกันนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานหรือดีลงาน รวมทั้งเรื่องราวของคนรัก ถ้าคนมีคนความรักอยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องราวของคนรักทำให้เราต้องคิดต้องแก้หรือต้องมีการดีลกัน หรือไม่ก็ถ้าคนโสดก็จะมีคนที่เข้ามาเกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอาทิตย์นะ นี้เรามาดูว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันจันทร์นะ ชาววันจันทร์ช่วงสัปดาห์เนี่ย เหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องเลย แบกรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่อง ลุยเรื่องการทำงาน หรือต้องทำโปรเจกต์หรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ เป็นคนที่คาดหวังสูงมาก ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้ มีไพ่คำว่า ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดหนักกังวลใจรักความสันโดษสูง ใช้คำนี้เลยอาจจะ แบบ introvert นิดหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาววันจันทร์ แต่ก็มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัด หรือเดินทางไปในการทำงาน หรือพูดถึงอาชีพเซลล์ก็ได้สำหรับชาววันจันทร์บางท่านในสัปดาห์นี้ คุณอาจจะได้ยอดหรือต้องไปดีลกับลูกค้าก็เกิดขึ้นได้ และมีผู้หญิงที่วางแผนเก่ง อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับ และที่สำคัญคุณจะมีข่าวดี แสดงว่าการทำงานของคุณน่ะความเหนื่อยใจหรือการเดินทางหรืออะไรต่างๆยังไงก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับสำหรับชาววันจันทร์ในกลางสัปดาห์นี้ ยังไงก็ดร.เทมก็ขอเอาพรดีๆนะครับ ช่วงวันที่ 9 เดือน 9 เป็นวันเกิดดร.เทมที่ผ่านมาได้ไปสวดมนต์ชุดใหญ่ทำบุญปล่อยปลาทำบุญที่ต่างๆ ก็ขอเอาบุญเนี้ยมาฝากแฟนเพจลูกดวงและคนที่ดูคลิปนี้ด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันนะครับ